หากคุณมีโอกาสได้รับผลตอบแทนแบบ สองพันเปอร์เซ็นต์ แต่มีโอกาสที่จะเสียเงินทุนทั้งหมดแล้วก็ คุณจะทำยังไง <laughs> วิธีคิดแรกก็ง่ายแสนง่าย มันไม่มีทางที่คุณจะนิยามคุณค่าของชิปสักอันได้เลย แต่ฉันเชื่อว่า ชิปนั้นคุ้มค่ากับปาฏิหาริย์ ลูกเต๋าถูกทอยแล้ว <laughs> ถ้าไม่กินเรียบก็หมดตัว นี่แหละคือความเป็นมนุษย์แบบดั้งเดิม แต่ชีวิตคงจะน่าเบื่อถ้าเป็นเพียงชัยชนะที่ไม่มีสิ้นสุด ใช่ไหมล่ะ Final Set Duel ยินดีต้อนรับผู้ท้าชิง ขอดูฝีมือเธอหน่อย ว่าเธอคือผู้กล้า หรือคนโง่ <laughs> มาเพิ่มเดิมพันกันดีกว่า สิ่งที่เดิมพันก็คือชีวิต และความตาย รวมถึงราคาของทุกสิ่งทุกอย่าง ดูเหมือนว่าจะมีเรื่องเข้าใจผิดกันเล็กน้อยนะ เพื่อนยาก บนโต๊ะนี้นายนั่นแหละ คือผู้ท้าชิง เมื่อเทียบกับเจ้ามือนักพนันต่างก็รู้ดี ว่าพวกเขาต้องการอะไร ใช่ไหมล่ะ